อุ้ยรู้สึกข้าวจะไม่พอ อืม อืม กินผสมกันระหว่างผัดกระเจี๊ยบกับน้ำพริกผัดอร่อยมากทุกคน ให้ดูลูกโดดเน้นๆอืม อืม อร่อยมาก พัสดุมาส่ง เอ่อ น้องครีมจะทำผัดกระเจี๊ยบขาย เลยส่ง ผัดกระเจี๊ยบมาให้ลองว่ารสชาติเป็นยังไงโอเคไหม อันนี้คือผัดกระเจี๊ยบ ส่วนห่อนี้คือน้ำพริก ผัด อืม เป็นสองห่อ เดี๋ยวจะมาลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง อุ้ยซองน่ารักนะ แพ็กเกจน่ารัก แกะซองมาแบบนี้ อันนี้คือผัดกระเจี๊ยบ อันนี้คือน้ำพริกผัด มาจ้ะ อู้หอม ใส่ถ้วย อืม ต้องกินข้าวกับมือแล้วแหละ จริงๆ หน้าตาเป็นแบบนี้ หอมมากเลยค่ะทุกคน ไหนลอง อันนี้สิ น้ำพริกผัดสิ จะหอมไหม อุ้ยหอม หอมมากค่ะทุกคน เอาไม่ได้เอาใส่นี่มา มาค่ะเริ่ม ลอง น้ำพริกก่อน อืม น้ำพริกอะใส่พวกแบบเครื่องสมุนไพรลงไปด้วย อืม หอม อร่อย อร่อย อืม อร่อยอะทุกคน อืม ถูกใจ อืม ลองเป็นผัดกระเจี๊ยบบ้าง อุ้ยผัดกระเจี๊ยบเนี่ย เป็นผัดกระเจี๊ยบหมูนะคะทุกคน ใส่ลูกโดดด้วยเน้นๆงานนี้ เอาแล้ว อ่ะ มาลองชิมสิ อืม ใบกระเจี๊ยบเนี่ย <coughs> น้องไม่ได้ต้ม ต้มแบบลวกทิ้งน้ำไปก่อนนะคะ รสชาติก็จะแบบความเปรี้ยวก็จะชัดเจน จะชัด อร่อย อืม อร่อย มาค่ะทุกคน ผัดกระเจี๊ยบน้องครีม อืม อื้อหือ มันพริกหอมหอมรู้สึกข้าวไม่พออ่ะทุกคน เดี๋ยวกินแบบเกาหลีข้าวห่อ อื้อหือ คำสุดท้าย โหข้าวสามทัพพีหมดเกลี้ยงอ่ะทุกคน อร่อยมาก อืม มีขายสองแบบนะคะ เป็นน้ำพริกผัดกับผัดกระเจี๊ยบ ทุกคนอร่อยมาก ผัดกระเจี๊ยบเนี่ยเป็นผัดกระเจี๊ยบแบบมอญ ส่วนผสมมีหน่อไม้ มีหมู มีพริกลูกโดด ยอดกระเจี๊ยบ อร่อยมากทุกคนหอมมาก อันนี้ก็อร่อยแนะนำ เออไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวยังไม่ได้ถามน้องเลยว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าเกิดรู้ราคาแล้วเปิดจะมาแปะไว้ที่หน้าเอที่ในคลิปนะคะ ส่วนช่องทางสั่งซื้อนะคะในนี้เลย